รายการ check in ถิ่นสอปก
สำหรับ อี พี นี้นะครับ เราก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับป้าไวแห่งบ้านโคกพลวง ต้นแบบวนเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินกันครับ
ชื่อจริงทองม้วนรังพงจ้ะเป็นเกษตรกรหมู่บ้านโคกพลวงหมู่ที่เก้าตำบลหนองโบดอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
วนเกษตร เกษตรวิถีป่า เกษตรที่ต้องใช้ความรู้ และระบบนิเวศเดิมมาเป็นรายได้ เป็นการเรียนรู้ว่าลักษณะไหน องค์ความรู้ไหนที่เหมาะจะนำมาใช้ในชีวิตตัวเอง
เหมือนแรงบันดาลใจที่ว่าพ่อหลวง รัชกาลที่เก้า เหมือนท่านได้ดลบันดาลใจให้ว่าป้าน่ะปลูกป่า ปลูกป่าเหมือนคืนธรรมชาติ แล้วก็จะทำเป็น ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ให้ลูกหลานอนาคตลูกหลานวันข้างหน้า เพราะว่าป่าไม่มีอีกแล้ว
ป้าไวนำองค์ความรู้จากเกษตรทฤษฎีใหม่ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง ตามแนวพระราชดำริ ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า รายได้หลักของป้าไวได้จากการขายผักลอยฟ้า พืชสมุนไพร สมุนไพรแก่นฝาง ฟ้าทะลายโจร และพันธุ์กล้าไม้
สำหรับแปลงนี้ของแม่ทองม้วนเนี่ยเป็นแปลงต้นแบบชนิดหนึ่งที่เป็นทำระบบวนเกษตรนะครับ อยากให้พวกเราในเขตปฏิรูปที่ดินทั้งหลาย ได้ดูรูปแบบของโดยเฉพาะในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเอารูปแบบของแม่ทองม้วนเนี่ย ไปดำเนินการต่อในพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินของเกษตรกรในเขตปฏิรูปดินจังหวัดบุรีรัมย์หรือทั่วประเทศเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ
เหล่าพันไม้ที่เติบโตเป็นป่าวนเกษตร ที่สร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้กับครอบครัวป้าไวแห่งบ้านโคกพลวง ต้นแบบวนเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดิน
ไทยเรานะการทำวนเกษตรเนี่ยมันมีประโยชน์อยู่หลายๆด้าน ในเรื่องของพืชอาหารที่อยู่ในระบบของวนเกษตร ในเรื่องของไม้ใช้สอยที่เราใช้ได้กับการทำเกษตรอยู่เช่นเดียวกัน ในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นทำให้อากาศดีขึ้นอย่างนี้นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมได้มาดูงานของแม่ทองม้วนที่ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นการทำเกษตรแบบวนเกษตรระบบหนึ่ง ที่มีทั้งพืชอาหารพืชใช้สอยแล้วก็พืชอนุรักษ์อยู่ในตัวเองเนี่ย ทำให้เห็นบรรยากาศที่มันน่าจะร่มรื่นกับเหมาะสมกับการทำเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินเพิ่มมากขึ้นนะ สามารถที่จะทำให้เราอยู่ได้อยู่ดีและมีความสุขในพื้นที่ของเราเอง ผมได้มาเห็นระบบการดูงานทำงานของของแม่ทองม้วนในวันนี้ ชื่นชมในการทำงานของท่านมากนะครับ มีทั้งพืชผักที่เป็นพืชผักที่เป็นอินทรีย์ก็ว่าได้ เพราะว่าไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นในพื้นที่นี้นะครับ ต้องขอบคุณแม่ทองม้วนและขอบคุณทางท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ในวันนี้ที่ได้จัดกิจกรรมลักษณะนี้ขึ้นมาครับ ขอบคุณมากครับ
พื้นที่เราเนี่ยต้องมาแก้จนด้วยวนเกษตร
ใช่
เนี่ยเป็นทางเลือกและก็ทางรอดที่สามารถที่จะดำเนินการในเขตปฏิรูปที่ดินสามารถตอบโจทย์ของนโยบายของท่านเลขาได้เป็นอย่างดีครับ
คือตามแนว ฉันขอบคุณที่สปก.เข้ามา ฉันภูมิใจมากเลย แล้วฉันก็จะอนุรักษ์ทำปลูกป่าเพิ่มทุกปี ให้ลูกหลานได้ดูตลอดไป อนาคตต่อไป
คุณผู้ชมครับ การปลูกป่าในระบบวนเกษตร นอกจากจะสร้างรายได้แล้วยังสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์อีกด้วยครับ แล้วพบกันใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ